สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็มาซ่อมระบบไฟที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ เช็คสัญญาณจานดาวเทียม พี เอส ไอ ด้วยตรงนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมันจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งที่ว่าทางเจ้าของบ้านเขาแจ้งมาก็คือ เป็นลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ เวลาเปิดแล้วนะครับมันล็อกมันมันค้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ที่บ้านมีปัญหาเรื่องลูกบิดประตูนะครับผมมาชมกันเลยครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นครับผมมาเลย ครับผมอันนี้ก็เป็นลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับนี่ ลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับเนี่ยปกติมันก็ตรงนี้มันก็จะยุบได้นะครับเนี่ยบางจังหวะนะบางจังหวะนี่คือเนี่ยสังเกตดูนะตรงนี้ครับเนี่ย มันแข็งนะครับมันกดไม่ลงเลยนะปกติถ้าเราใช้มือถ้ามันยังดีอยู่นะครับไอ้ตัวนี้เราสามารถใช้มือดันเนี่ย ตรงนี้มันจะต้องยุบเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับผมเนี่ยอย่างบางครั้งตัวนี้นะถ้าเราเผลอปิดไปนะครับไอ้ตัวนี้คือล็อกอัตโนมัติไปเลยนะครับเนี่ยนะ ล็อกไปเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็โอเคนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ ลูกบิดประตูที่มันเสียนะครับแล้วอยากเปลี่ยนแต่ไม่รู้วิธีการแกะนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้กันก่อนนะครับซึ่งตรงนี้มันมีวิธีไม่ยากนะครับอ่ามีวิธีไม่ยากนะครับสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับไม่ต้องอไปตามช่างก็ได้นะครับผมเพียงแค่เราซื้อลูกบิดประตูตัวเนี้ยมาเปลี่ยนนะครับผมโอเคนะผมจะบอกวิธีแนะนำวิธีการถอดนั่นเองนะครับผมโอเคมาเลย วิธีการนะครับผมท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับ ลูกบิดประตูนะครับเนี่ย ด้านในห้องน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีสังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้อยู่นะให้สังเกตเลยนะครับ มันจะมีรูนี้อยู่สำหรับปลดล็อกนะครับอ่าตรงนี้มันก็ถอดได้แต่ว่ามันไม่สามารถเอาลูกบิดนี้ออกได้นะเพราะว่ามันเป็นเกลียวล็อกทั้งคู่เลยนั่นเองหลักวิธีการในการถอดก็คือนี่อ่านี่นะครับผม สังเกตตรงลูกบิดนะตรงนี้มันจะมีรูเล็กๆนะครับให้ใช้ไขควงแบนเล็กๆเนี่ย จิ้มลงไปเลยนะเพราะเพราะปกติเนี่ยเราไม่สามารถดึงได้นะครับนี่นะจิ้มลงไปเลยปุ๊บ แหย่ลงไปนี่ แล้วก็ใช้มือนะครับผม แหย่ลงไปนะครับผม นี่เห็นไหม เมื่อแหย่ลงไปนะครับไอตัวไขควงเนี่ยมันจะไปปลดล็อกนั่นเองนะครับเมื่อปลดล็อกแล้วนะครับก็สามารถเอาออกมาได้เลยเนี่ยด้านหนึ่งนะครับนี่ ไอหัวลูกบิดเนี่ยถอดออกมาแล้วนะครับเมื่อหัวลูกบิดถอดออกมาแล้ว ก็ ไอตัวฝาตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกลียวนะ นี่ฝาปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับก็เราใช้มือนะหมุนได้เลยนะครับนี่นะมันเป็นเกลียวล็อกนั่นเองอ่า เห็นไหมครับออกมาแล้วนี่ ก็คือชุดนี้เราหมุนออกมาแล้วเห็นไหมครับ ก็ออกมาเลย ทีนี้เมื่อเราหมุนในตัวฝาครอบตรงนี้ออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นสังเกตว่าจะเห็นน็อตตรงนี้นี่ผมปิดประตูก่อน เห็นไหมเราจะเห็นน็อตตัวนี้สองตัวนะครับเราก็ใช้ไขควงแฉกนะครับขันออกมาเลยนะครับขันน็อตตัวเนี้ยทั้งสองตัวเนี่ยขันออกเลย ขันให้สุดเลยนะครับออกเอาน็อตออกมาเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ นะครับใช้มือประคองด้านหลังด้วยนะครับเพราะว่ามันไอ ชุดลูกบิดมันอาจจะหล่นโดนด้านในไปข้างนอกนะครับผมเนี่ยนะ นี่ ขันออกมาแล้วนะครับเมื่อขันออกมาแล้วสองตัวนะครับนี่นะ นี่ผมขันน็อตมาแล้วสองตัว นี่นะครับเมื่อเราขันน็อตสองตัวออกมาแล้วนะครับก็เอาฝาครอบตัวนี้ออก เนี่ยนะเอาฝาครอบออกแล้ว เมื่อเอาฝาครอบออกแล้วนะครับตัวเนี้ยมันเป็นอิสระต่อกันแล้วนะครับสองฝั่งข้างนอก นี่ นี่นะครับเห็นไหมด้านนอกกับด้านในเนี่ยสามารถถอดออกมาได้แล้วนี่ผมถอดออกมาเลย นะครับนี่โอเคออกมานี่ นี่ถอดมาได้แล้ว แล้วทีนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละเป็นรูเฉยๆนะครับผมนี่แล้วส่วนไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันติด นี่ ไอ้ตัวเนี้ยครับที่เป็นปัญหานั้นตัวเนี้ย นะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมนี่มันมีแค่ล็อกเป็นล็อกเฉยๆนี่นะครับ เนี่ย มันไม่เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเลยนะครับตัวนี้มันค้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมถอดตัวนี้เลยนะครับผม อ่าถอดตัวนี้นี่น็อตสองตัวนะครับตัวนี้ เอ่อ ถอดมาเลย ก็คือชุดนี้แหละครับที่มันเสียนะที่มันมันค้างนั่นเอง ปึ๊บ นี่ขันน็อตออกสองตัวนะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยไม่มีอะไรละนี่เห็นไหม นี่ ก็ไอตัวนี้นะครับผมผมถามมาแล้วนะว่า ตัวนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเนี่ยนะเนี่ยมันเสียเฉพาะชุดนี้แหละ เนี่ยมันค้างนั่นเองมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับคือถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนั่นเองนะครับนี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันเลยครับครับผมก็โอเคนะครับเนี่ยอันนี้เป็นของใหม่นะครับผมซื้อมานะครับผมมาเปลี่ยนนั่นเองนะเนี่ย ของใหม่นะครับปึ๊บ แกะถุงเรียบร้อยนะครับผม นี่ ก็ ไอตัวนี้นะครับสังเกตตัวนี้นะนี่เป็นของใหม่นะครับดูนะผมจะลองกดดูครับนี่นะ นี่เห็นไหม เนี่ย คือของใหม่เนี่ย ตัวนี้มันสามารถกดยุบเข้ายุบออกได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเนี่ยนะ ก็คือเสียแน่นอนนั่นเองนะครับเนี่ย นี่ เบาๆเท่านั้นเองนะครับมันจะลื่น นี่ ตัวนี้คือเสีย ซึ่ง ผมไปถามที่ร้านครับตัวนี้เฉพาะตัวนี้มันไม่มีเปลี่ยนนะครับนี่นะ หรือถ้าเราซื้อต้องซื้อเป็นเซตนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวนี้ก็ได้นะถ้ามันมีรุ่นของมันแต่ว่า นี่สังเกตนะครับแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน เนี่ยไอ้กระเดื่องตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะความหนามันต่างกัน เอ่อเพราะปกติผมก็จะเอาเฉพาะตัวนี้เปลี่ยนแต่ว่ากลัวว่ามันจะไม่เข้าเซตกันนั่นเองเพราะตรงนี้มันเห็นไหมครับเนี่ย เขี้ยวล็อกตัวนี้มันต่างกันความหนามันต่างกันเพราะฉะนั้น ยังไงเราก็ซื้อตัวใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดนั่นเองนะครับผมโอเค ครับผมก็ทีนี้เรามาดูตัวใหม่นะครับเนี่ยการใส่ก็คือว่าเนี่ยเราจะเอาตัวเนี้ยกระเดื่องตัวเนี้ยครับเห็นไหมวิธีการใส่นะครับเห็นไหม เราจะเอาตัวเนี้ยสอดเข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเวลาดึงเนี่ย นี่ มันคือหลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปเกี่ยวกับไอ้ตัวชุดล็อกด้านในนั่นเองนะผมปึ๊บเนี่ย นี่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมโอเค วิธีการที่เรา จะเอาไปประกอบนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดหรือว่าตัวใหม่หรือตัวเก่านะครับวิธีการถอดก็คือนี่ก็ใช้ไขควงนะครับเนี่ยนะแหย่ปลดล็อกนั่นเองนะครับดูนะ แหย่เข้าไปเลยปึ๊บ เอ่อ เห็นนะเอาให้มันตรงล็อก เขี้ยวมัน หมุนให้มันตรงล็อกนะครับ นี่ ลองขยับด้วยนะครับขยับหมุน นะครับ นี่ นี่นะครับเมื่อเราแย่หมุนไปแล้วนะครับ ไอ้ล็อกตัวลูกบิดเนี่ยมันจะหลุดออกแล้วนะครับเห็นไหมสังเกตตัวนี้นะนี่ นะครับเมื่อเราแย่ตรงนี้นะมันจะมันจะออกได้ละเราก็ถอดออกมาเลยนะครับนี่ ใช้มือถอดออกมาเลยนะครับปึ๊บเห็นไหม อ่า ก็สังเกตนะเวลาใส่ก็ตรงนี้ด้วยครับมันจะมีรอยบากนะครับอย่างนี้นะร่องนั่นเอง ตอนใส่ก็ให้ตรงร่องนะครับนี่มันจะมีร่องของมันอยู่แล้วเห็นไหมตรงนี้ นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะทีนี้เราก็ เอาตัวนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวไปประกอบกันนี่ถอดออกมานะครับ นี่ นี่ตรงนี้ก็สามารถใส่ล็อกได้ละเอาไปใส่กันเลยครับผมมาเลย ก็โอเคนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับสังเกตนะครับลูกบิดประตูห้องน้ำเนี่ยไอตัวล็อกนะครับเนี่ยปุ่มล็อกมันจะอยู่ด้านในนะครับเนี่ยนะไอตัวนี้นะปุ่มล็อกจะต้องอยู่ด้านในนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นไอตัวตรงนี้นะครับผมจะต้องอยู่ด้านนอก แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ยนะใส่เข้าไปสังเกตร่องตรงนี้นะครับ นี่ สังเกตร่องตรงนี้เราก็เอ่อนี่ ตัวนี้จะต้องติดเข้าไปก่อนนั่นเองนะครับนี่นะเนี่ย ไอตัวล็อกเนี่ยจะต้องติดเข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับผมนี่นะปึ๊บนี่เมื่อใส่เข้าไปนะครับผม ไอตัวล็อกเนี่ยมันจะมามาเกี่ยวตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวล็อกของไอตัวเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ ชุดตัวนี้มันจะไปสอดเข้ากับร่องพอดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราใส่เข้าไปเห็นไหมครับเนี่ยนะ เนี่ยไอ้ร่องตรงเนี้ย เนี่ย เราสอดเข้าไปตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยปึ๊บเอาให้ตรงร่องนะผมเนี่ยนะใส่เข้าไปเลยนะครับสอดให้ตรงร่อง นี่ ก็เมื่อใส่ตรงร่องเสร็จแล้วนะครับก็มาดูด้านในนะครับเราก็ล็อกด้านในเลย นี่ก็ใช้มือจับไว้นะครับนี่นะเปิดประตูด้านในมา เปิดประตูด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เห็นชัดไหมเอ่ย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ไอตัว ตัวเพจนะครับ เพจตัวเนี้ยนะครับนี่นะ เพจตัวเนี้ยประกบเข้าไปนะครับอ่าเล็งนะครับมันจะมีรูอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเราก็เอารูตรงนี้ไว้ข้างบนนะครับ นี่ทีนี้น็อตที่เราคลายสองตัวใช้ตัวเดิมนะครับเพราะตัวนี้มันจะไม่มีแถมให้นะครับผม นี่ ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับมันจะมีเกลียวอยู่แล้วนะครับเล็งให้ตัวลงรูสองรูสองบนล่าง นี่ก็ใช้ไขควงนะครับผ่านเข้าไปเลย ปึ๊บ เนี่ยขันขันให้สุดเลยขันให้แน่น ตัวนี้จะเป็นตัวประกบล็อกนะครับลูกบิดทั้งสองตัวสองฝั่งหน้าไอ้ด้านในกับด้านนอกเข้าด้วยกัน นี่ ความจริงตัวนี้นะครับไม่ยากนะครับผมลองดูวิธีการก่อน นี่นะครับเห็นไหมนี่ เห็นไหมตัวนี้มันก็ นี่ นี่ลองได้นะครับลองดูก่อนได้นี่ นี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมมันจะใช้มือดันได้นั่นเองนะผมก็ขันน็อตให้แน่นก่อน ปึ๊บ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับไม่ให้มันดิ้นด้วย โอเค นี่นี่ ก็ ฝาครอบตรงนี้นะครับเอาฝาครอบใส่เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเขี้ยวล็อกเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรนะครับสวมเข้าไปเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเนี่ย นี่ ต้องเอ่อมันจะเป็นบ่าล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยนะ นี่ กับไอ้เขี้ยวล็อกตรงเนี้ย มันจะมีตุ่มนะครับฝาครอบเนี่ยเล็งให้ตรงกันนะครับนี่นะ ผมว่าเมื่อกี้มันไม่เข้านั่นเอง ปึ๊บอ่ะ เมื่อตรงแล้วเข้าแล้วนะครับผมก็เอาตัวนี้มาสวมเลย นะตัวหมุนนะ นี่ นะครับวิธีการก็สังเกตร่องตรงนี้ สังเกตร่องตรงนี้นะเอ่อมันจะเป็นร่องเดี๋ยวดูนะ อ่าดูตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ เราก็เอาร่องเนี่ย เห็นไหม มันจะต้องตรงกันกับร่องตรงนี้นะครับใส่เข้าไปเลย ให้มันตรง นะครับปึ๊บ นี่ ดันเข้าไปเท่านั้นเองนะครับปึ๊บเห็นไหม เมื่อดันเข้าไปแล้วมันเข้าล็อกนะครับผมเนี่ยนะเห็นนะปึ๊บ นี่ นะครับเมื่อเข้าร่องแล้วมันจะดังแก๊กนะครับนี่ก็ ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับเมื่อใส่ตัวนี้เข้าไปก็ลองเทสนะนี่เห็นไหม นี่ล็อกได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็เหลืออีกอันหนึ่งนะผมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เมื่อกี้ที่เราถอดน็อตตัวนี้ก็ ล็อกน็อตเท่านั้นเองนี่นะนี่นะครับเนี่ย เห็นไหม ก็ขันน็อตล็อกเข้าไปเท่านั้นเองนะครับผม ปึ๊บ สองตัว ใช้น็อตตัวเดิมนั่นแหละครับ นี่ก็หันตัวนี้ให้แน่นเท่านั้นเองเห็นไหม ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับเสร็จแล้ว วิธีการเปลี่ยน ลูกบิดประตู วิธีการเปลี่ยนลูกบิดประตูเห็นไหมตัวเนี้ย นี่ นี่ โอเค เรียบร้อย ก็เมื่ออยู่ด้านในนะครับนี่ตัวนอกก็ปิดไม่ได้ละเห็นไหมล็อก อันนี้คือประตูห้องน้ำนะครับนี่ โอเคนี่ล็อก นี่ ล็อก ก็โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับการเปลี่ยนประตูลูกบิดนะครับนี่มีวิธีหลักการประมาณนี้นั่นเอง ก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะที่บ้านมีปัญหาเรื่องประตูลูกบิดแบบนี้นะครับผมก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับผมซื้อตัวใหม่มานะครับวิธีการถอดก็ตามในคลิปเลยตามนี้เลยนะครับโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify นะครับเพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม